ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เฮาก็มาพบมาเจอกันคือเก่าเนาะค่ะ ในช่องเจพัดผ้ารวยเนาะค่ะช่องเบาเส Channel เด้อค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ กดแชร์ให้นำในเด้อค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เจพัดกะมื้อเช้านี้เซียนปักคนชัยเพิ่นโทรมาเนาะค่ะ เจพัดก็ได้ไปทำบุญอยู่วัดอยู่กับบ้านได้โทรหาเพิ่นเฮาลองมาโทรหาเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นมีแนวทาง เพิ่นมีแนวทางโค้งสุดท้ายเด้อค่ะท่านผู้ชม ให้เพิ่นมีแนวทางมาให้อีกเนาะค่ะเนาะเฮาก็จะโทรเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นมีแนวทางตัวใดเนาะค่ะเนาะค่ะ ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ว่างว่างไปเนาะค่ะ <laughs> เจพัดค่าบ่ว่าง
ว่างแล้วบ่ครับ
จ้าได้ได้มาอยู่อันอยู่เสร็จธุระออกจากวัดมาแล้วค่ะ
ครับเพิ่งออกจากวัดมาครับ
ก็เลยโทร
อ๋อครับ
ค่ะ
สัญสัญญาณทางผมดีบ่
ดีอยู่จ้าดีอยู่ค่ะชัดเจนค่ะ
ดีครับผมชัดเจนครับ
เพราะมันบ่บ่มีหยังกระตุกแล้วเนาะ
บ่จ้า
ครับอ่าวันนี้ผมก็สิเข้าไปในโค้งสุดท้ายเด้อ
ครับ
พร้อม
ค่ะ
ผม
ยัง
ครับพร้อมแล้วครับ
ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
อ่าครับเบ้าหยังก่อเบ้าหยังก่อ
เบาเส Channel นะครับ
อ๋อเบ้าสี Channel หวัดดีนะครับเด้อหวัดดีเบ้า
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สี
ผม
ครับแล้วก็ครับ
เจพัดท่ารวยครับผม
เจ็บแบบเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ นี่ก็ผมกับมีโค้งสุดท้ายต่อไป
คักแล้วบ่ค่ะ ฝันดีบ่ค่ะ
ครับครับครับปัจจุบันเนี่ยผมติดเป่าแล้วล่ะคือ
อืม
อ่าวันนี้มีโค้งสุดท้าย แต่ผมที่มีการตัดเลขออกหางหนึ่งนะครับ
จ้า
ตัดจากไอไอเริ่มแรกนะครับเนาะ
แล้ว แล้วตัดตัดผม ผมผมติดตัดออกคือเป็นเลขโตกันนั่นแหละ
ครับผม
อ๋อ ค่ะ
ครับ แต่สำหรับที่จุดเด่นนั่นก็ยังเด่นยังดีคือเก่า
ครับ
อืม
ครับสำหรับหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองหกสองเจ็ดก็ยัง
ครับผม
ยืนยันอยู่คือเก่า
หนึ่ง
ครับผม
ครับ
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองหกสองเจ็ดยังเหนียวแน่นอยู่เนาะจ้ะเนาะยังเด่น
อาทิตย์ ยังเหนียวเหนียนคือเก่าครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับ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 นี่ผมก็จะตัดเลขให้ตัดตัวนั้นออกนะครับเพื่อให้ตัดเลขกันออกคือให้ตัดหนึ่งสองออกไปเลยครับ
หนึ่งสองตัดออกเนาะค่ะเนาะ
ตัดหนึ่งกับสองนะครับเนาะ
หนึ่งสองตัดออกไปเลย
ครับผม หนึ่งสองตัดออกไปเลยวันนี้ก็จะมีเจ็ดแปดต่อไปแทนเลยครับ
ค่ะ
ครับผม
เจ็ดแปดเจ็ด
เจ็ดแปดผมเจ็ดแปดนี่คือว่าผมแม่นให้เป็นตัวกันเด้อให้เป็นตัวกันแค่หนึ่งทีมตัวเดียวแล้วก็เจ็ดแปดให้ขึ้นมาเป็นตัวเด่นคือกัน
อ๋อเจ็ดแปดนี่เป็นตัวเด่นคือกันตัวเด่นนี่ทั้งหมดนี่หาชุดเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับแม่น
อืมไอตัวกันนี่หนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งสองนี่ตัดออกไปเลยเนาะค่ะ
แม่นครับแม่นตัดออกไปเลย
อืม จ้ะแล้วแล้วเลขตัววิ่งคือเก่าอยู่แม่นบ่ค่ะ เลขวิ่ง
เลขวิ่งยังยืนคือเก่าครับ
อ๋อสอง
สองกับเจ็ด
สองกับเจ็ดเด่น
ที่เน้นที่สุด
เด่นสุดเนาะค่ะเนาะ
ครับเด่นครับ
เด่นสุดสองกับเจ็ดคือเก่า
ครับ เรา มันจะมี เลขสามตัวเข้าไปอีกคูหนึ่งเด้อชุดหนึ่ง
เลข จ้าเลขสามตัว เลขสามตัวชุดหนึ่ง
เอ่อครับก็คือสองเจ็ดแปดครับ
สองเจ็ดแปด
สองเจ็ดแปด
สอง
ครับผม
สองเจ็ดแปดนี่สองเจ็ดแปด
สำหรับสามตัวที่ผมให้ไปคลิปแรกนั่นก็ก็ยังเด่นยังเน้นอยู่คือเก่ายังเด่นอยู่คือเก่า
จ้า
ครับ
อันนี้
ถ้าเจ็ดแปดอย่าลืมนะครับ เออเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
ก็ความที่เป็นไปได้ก็ถ้าผมมาสองหกสองเจ็ดก็คงสิเป็นเจ็ดแปดแน่นอน
อื
ครับผม
ม
ครับ
สองหกสองเจ็ด
นี่คือ
เจ็ดแปด
ครับแม่นครับ
ฝันฝันดีบ่ค่ะนี่
ฝันดีอยู่เด้อครับฝันเห็นปลาเห็นหยังอยู่
อืม
อืมแต่ปลาปลาก็มีแต่เกล็ดนะบ่แม่นปลาแบบ
ปลา
บ่มีเกล็ดมีแต่ปลามีเกล็ดทั้งนั้น
เป็นเป็นปลามิเจ็ดอืม
ว่าถ้าที่วิ่งล่างก็ให้วิ่งสองกับเจ็ดนั่นล่ะเน้นไปที่เจ็ดกับสองคือเก่าแล้วก็
ต้อง สองกับ ลางแม่นบ่จ้ามันมัน
ถ้าถ้าถ้าสำหรับเซียนวิ่งถ้าที่วิ่งบนก็ให้วิ่งน้อยๆแล้วก็ผมอยากให้วิ่งล่างหนักๆเล็กน้อย
ลาง ลางนี่สองกับเจ็ดเนาะค่ะสำหรับสายวิ่งเนาะค่ะเนาะงวดว่างหันงวดว่างหันกับว่าศูนย์กับหนึ่งกับมานำกันเลยเด้อ
ครับ แม่นครับ
<laughs> มานำกันลองซอง
ครับ
<laughs> งวดเมื่อกี้แหม่โอ้ย
งวดเอ่องวดนี้ผมก็คิดว่าอาจจะมาสองตัวหรือสามตัวก็ อาจจะเป็นไปได้ครับ
ครับผม
อาจจะเป็น
ครับสำหรับเอ่อสำหรับเลขวิ่งอาจจะเป็นไปได้ อาจจะมาสองตัว หรือสามตัวคืองวดที่ผ่านมาก็ได้ครับ
สิสิสิเป็น
มั่นใจครับ
สิเป็นสองเจ็ดแล้วก็หกนี่สิติดบนไปจั่งซี้บ่จ้า
ครับอาจจะมาทั้งสามตัวเลยก็ได้
อื สองหกเจ็ดแต่ว่าเจ็ด
ทั้งบนทั้งล่างบ่ครับเรื่องใดนี่ครับ
ทั้งบนล่าง
ทั้งบนล่างบ่ครับ
จ้า
ทั้งสามตัว
ครับครับครับบนรางนะครับ แต่ธรรมดาก็สูตรรางอยู่แล้วนะ
ก็ส่วนหลายจะเป็นสูตรล่าง
ครับ
ครับสำหรับเลขชุดนี้เอ่อสำหรับเลขชุดนี้ชุดกับคลิปที่ผมให้ไว้ก่อนกับผมว่าได้หยิบยับจับลอตเตอรี่ไว้จ้างละใบสองใบแล้วล่ะครับ
สองเจ็ด
โอ้ครับผม
ฝันดีบ่มันนี้ค่ะ
อ่าเจ็ดแปดก็ครับเจ็ดแปดก็จับไปก็จับไปแล้วใบหนึ่ง
ครับ
ทุนน้อยทุนน้อย
ครับผม
จ้า โอ้ย อั่น เจ็บมาสองงวด
เป็นอย่างมันก็ก็จังไหนมันก็เป็นแค่แนวทางนะครับเอ้ย FC
จ้าจ้าแม่นอยู่
ทุกท่านแล้วก็ครับ
แต่ว่าสองเจ็ด
มันก็มีเขามีรถละสำหรับเด็กก็ได้ครับ
จ้าแม่นสองเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดนี่ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วค่ะ เมื่อคืนนี่เสี่ยงหนึ่งเจ็ด
ฝันบอกกับ
ฝันฝัน ฝันคือจั่งฝันว่าคือจั่ง อั่น เขามายิงมันคือฝันว่าจั่งซั้นจ้ะ
อืมเขามายิ่ง
ยิงเจ้าของบ่แม่นก็บ่รู้ว่าถูกบ่ถูกหั้นทำท่าตายย้านเขามายิงพะนะว่าฝันแบบนั้นคือฝัน
ยิ่งถือบ่ล่ะ อ๋อทำตาตายก็เลขมันตายแล้วครับเลขมันอยู่แล้ว
อันก็เลยว่าเอาอั่นกับพี่สาวเขาล่ะบ่แน่ไผมาแน่แต่ยิงแต่เราแต่คันถ้าฝันว่าเจ้าของยิงนกยิงหยังถูกนี่ แปลว่าถูกเลยเดะจ้ะแต่เก่านี่ อันนี้คือฝันว่าเขายิงเจ้าของซะเดะก็เลยว่าเอ้า
เขายิ่งจะบอก
จ้าก็
เจ้าของตาย
เจ้าของบัดนี้ยิงแล้วบัดนี้ เขาสิยิงให้ตายแหละแต่ว่าบ่บ่ตายดอกแต่ว่าหั้นทำท่าตายย้านหั้นทำท่าตายคือให้เขาคิดว่าเราตายจั่งซี้นะคือฝันแบบนั้น
ครับสำหรับเลขหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองหกสองเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปดนี่คือผมมัก
มัก
เอาพอกันนะครับเด้อ
เด่นเล่นบ่ครับ
เท่อกัน เด่นเท่อกัน
เด่นเลยเนาะตัวนี้ครับ
ห้าชุด
มักต่อกันเลยครับสำหรับเรียนหาหาชุดนี่เรียนได้เลยครับ
ห้าชุดนี่ครับผม
อืมหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองหกสองเจ็ดเจ็ดแปด
ตัวกันนี่คือกัน
ครับ
กันหนึ่งสี่หนึ่งสองตัดออกแล้ว กันหนึ่งสี่
หนึ่งกันหนึ่งทีตัวเดียว
จ้า
กันหนึ่งซีเนาะครับเนาะ
จ้า
ครับ
แล้วก็
เพราะว่าหนึ่งทีน่ะมันอยู่ในชุดสามตัวอยู่ อันนี้ผมตัด
ครับผม
อืม
ออกบ่ได้เพราะว่ามันมันเป็นตัวเด่นอยู่
ครับ
จ้า
ครับ
กันนี่กันเลข
อ่ามีตอนนี้ละเกียร์พักสำหรับโค้งสุดท้าย
จ้า ค่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณสำหรับแนวทางค่ะ ค่ะขอบคุณหลาย
ครับผม
อ่า
ครับครับสวัสดีครับ
ๆ ค่ะสวัสดีค่ะ
เอ่อ
ครับผมนั่น
ค่ะ นั่นก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะเป็นชุดสูตรคำนวณสูตรตัวเลขแม่นๆของเซียนประโคนชัยเนาะค่ะเนาะซึ่งงวดที่แล้วนี่เพิ่นเข้าสามโตวเลยเนาะค่ะเลขวิ่ง แต่ว่าที่นี่ที่นี่เฮาก็ได้เห็นแนวทางแล้วเนาะค่ะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบก็ตามเนาะค่ะ ถ้าบ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวก็เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะก็เป็นโค้งสุดท้ายของเพิ่นเด้อค่ะเด้อถ่ายคลิปแล้วเจพัดก็ขอฝากช่องเจพัดผ้ารวยช่องเบาสี Channel เนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ กดแชร์นำในเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ